เอาละครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมฝ่าส้นตีน RPG นะครับผมหลังจากที่ part แรกผมลงไปโอเคเรามาต่อกัน part สองเลยเพราะเกมแม่งสนุกมากเราจะไปพื้นที่ที่มันเพิ่งปลดล็อกนะเวลหกถึงมันจะเข้าได้โอเคที่มันแม่งมีคนบ้าวิ่งเยอะแยะเยอะแยะนี่เฮียผม save นะวะเฮ้ยขอ save ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพร้อมแล้ว ไหนมาลองลูกซองซิไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ย
สวัสดีครับ ชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ <laughs> ผมชอบซาววะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำโปรก่อนเลย
หมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรสั้นเนี่ย
ผีบ้าเฮียมึงเป็นผีบ้าเหรอ ดูซิมึงจะโหดไหมมาลองลูกซอง
ให้เสียงภาษาไทยโดยนุกกำ
มาลองลูกซองโอ้ยเก้าสิบ damage นี่โอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบหกอืมสองทีตายลูกซองแม่งโกงจัด โหเงินร้อยเดียวเอ้ยทุยเงินร้อยบาท โคตรโหดไอ้นี่ใครวะเฮ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ย คนจริงกินมาม่าอ้าวเฮ้ยสกิดทำเหี้ยอะไร ไอ้ <laughs> เหี้ยมึงโหดเกินไปซื้อมาม่ามาให้กินดิสองห่อ สองห่อใส่ไข่ปะเนี่ย ซื้อเองไอ้เวนปะมีตังกูซื้อแล้วล่ะไอ้เพื่อนยากนี่ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ กูมีอะไรจะตอบแทนมึงที่หลังเข้าไปหามาม่าในชาวบ้านแถวนี้มานะเพื่อนไม่ต้องพูดไปไป มาม่าเหรอจะได้เชี่ยอะไรเนี่ยมึงได้มาม่าสองห่ออะบ้านแถวร้านค้ามึงไปหามาดิแถวร้านค้าโอเคเพื่อนกูขอสำรวจก่อน โอเคมันให้ quest เรามาละให้เราไปหามาม่าสองห่อได้เดี๋ยวจัดไปอันนี้คือที่ไหนเนี่ยประตูโรงงานปลากระป๋อง เข้าไม่ได้ใช่ไหมเราเดินขึ้นมาสำรวจอันนี้ที่ไหนอะปั๊มแก๊สเหรอ บี ที ที อุ้ยไอ้เหี้ยกูเจอคนบ้าอีกแล้ว
สวัสดีครับ ชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ สวัสดีอะไรวะหึ เป็นสมาชิกเหรอนี่โดนลูกซองกูไปซะโอ้ยแม่งตีแรงมากเลยอะ
หมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรสั้นเนี่ย
สี่ร้อย โคตรโกงอีกทีนึงไปมึงเลี่ยงไปซะ นี่หนึ่งร้อยบาท อันนี้รถเหรอรถใครวะ เข้าไปดูไม่ได้ด้วย เอ้ยเฮียคนบ้ามาอีกแล้วกูหนีก่อนเลย มาดิขอตั้งหลัก
สวัสดีครับ ชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ นี่โดนลูกซองกูไป อือ อือทีเดียวตายติดคลีติดคลี เราขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนนะทุกคนเอ้ยใครยืนอ่ะ พี่เป็นใครครับเนี่ยเขาคือคน อ๋อเขาคือคนทำ background เหรอ ช่างแอร์ ช่างแอร์ โอเคเราทำปฏิกิริยาละทุยปฏิกิริยาอะไรกับเขาไม่ได้เราไปดูหมอผีปลา ไม่มีอะไร ขายอะไรทายสิ เฮ้ยนี่เราเข้าได้ไอ้เหี้ยเจอคนบ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ชมรมคนัชอบ
บ ผมกินน้ำโปรก่อนนะอุ้ยตายเลยไอเวนมาดิไอไอเวน
สวัสดีครับ
มันตีแรงมากเลยนะทุกคน
ชมรมคนชอบ
นี่สี่ร้อย damage กระจอกกระจอกทำอะไรกูไม่ได้หรอกเออจะตายสองทีก็ตายแล้วไอ้พวกเนี้ย โดนลูกซอง โอ พี ชิบหายลูกซองเอ้ย แป๊บนึงขอใช้ item ก่อนเดี๋ยวกูตาย โอเคไอ้ผีบ้ามึงอะผีบ้าจริงๆดีเรียบร้อยเหมือนได้ยินเสียงมาดีสวยมากเลยนะโอเค ตายไหนร้านค้ามีอะไรให้เราดูบ้างความว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่าดูให้หมด เป็นคนขี้เสือก นี่ก็เป็นความว่างเปล่าโอเคไม่มีอะไรเลยเคาน์เตอร์มีอะไรไหมอันนี้ห้องอะไรอ่ะเราเข้าไปดูได้ไหม เข้าไปดูไม่ได้โอเคไปทางซ้ายทางซ้ายก็ไปไม่ได้ทางนี้ก็ไปไม่ได้เหลือแต่ทางขวาสินะ ทางขวาก็ไปไม่ได้ อะไรครับเนี่ย มีแต่ความว่างเปล่าอ่ะไม่มีอะไรเลย โอเคแป๊บแป๊บเอ้ยแป๊บแป๊บ เมื่อกี้โป๊กใช่ไหมอันนี้แป๊บแป๊บเนี่ยร้านค้าเปิดเจอมาม่าป้ามีมาม่าขายไหมเอาอะไรไอ้นายเฮ้ยป้ารู้จักชื่อผมด้วยเหรอ โอ้โห มีหัวปีอะพี่แล้วก็ เอ เค เอ้ยไม่ใช่ เอ เค ซี วี สี่สิบเจ็ด อือหือไอ้เหี้ยกูอยากได้หัวปีว่ะแม่งแรงจัดแปดสิบดีกรี เฮ้ยสุดยอดสุดยอดน้ำเปล่าน่าสนใจวะเอาไปสักห้าขวดแล้วกัน แล้วก็น้ำโป๊กน้ำโป๊กแม่งเอ้ยเจอของดีให้เข้าแล้วนมตามมาละ เฮ้ยเอานมตามมาละด้วยผมว่าแม่งต้องเจอบอสโหดๆแน่เลยเอาของมาขายเงี้ยยังจะอยู่อีกไปไหนก็ไปเอาป้าผมมาอุดหนุนป้านะเนี่ย เฮ้ยของดีจัด RPG เข้าไปได้ไหมไม่ได้ โอเคได้เวลาออกเออแมวเหรอ ทำไมแมวใส่ชุดอย่างนั้นอะ ตามมาตามมาตามไปไหนเฮ้ยรอข้าด้วยสิเอ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะอ๋อปลากระป๋องประตูโรงงานปลากระป๋องเปิดแล้ว หาย เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ยใครวะเนี่ย ยอดมนุษย์ เดี๋ยวเรากินแปดสิบดีกรีก่อน นี่อุ้ยหก เพิ่มแบบ เอช พี เต็มเลยนะ ติดสถานะมึนงงเหรออือเรียบร้อยเอาไปเลยสามร้อย damage เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยอืมสู้ต่อสู้เลย เหมือนจะอึดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตังค์ซื้อหัวปลีก่อนเดี๋ยวมึงโดนแน่อือสามทีตาย อยากรู้ว่ามันจะ drop เงินเท่าไหร่ อืมขอยิงหน่อยเอ้ยติดคลีเอาไปพัน damage อุ้ยสามร้อยบาทอุ้ยกูอยากเจอเยอะๆเลยวะเฮ้ยของจริงนี่นาหมอนี่ จะจะให้นายเข้าไปเอากระป๋องนะเอ้ยทุยจะจะให้นายเข้าไปเอาปลากระป๋องนะโดบิตะคุง โนบิตะคุงหน้ากูเหมือนโนบิตะเหรอไอ้แมวเวนแต่มันอ่ะจะไม่ง่ายเหมือนตอนนายไปตีกับไอ้พวกเมื่อกี้อ่ะถ้านายโดนพวกมันจับได้คราวนี้ game over เลยนะโนบิตะ นายต้องไปแบบเข้าเข้าเร็วออกเร็ว อย่าให้พวกมันจับตัวได้นะต้องรู้จักจุกอ่ะจุกรู้จักไหมเออรู้จักถ้านายทำงานนี้เสร็จอ่ะแล้วฉันจะให้ของตอบแทนงามไหมงามไหมของตอบตอบแทนอ่ะเอ้ย เอ้ยเอ้ยกดผิดเพื่อน จะไปไหน เอ้ย เอ้า อ๋อ เออ แม่งบอกว่า game over ลืมไป โอเค หลังจากที่เราเข้ามาแล้ว เชื่อกูจะจุกมึงยังไงเนี่ย เออ โอเค เราจะจุกมัน โดนกูแน่ เออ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  รอ รอให้มันมาตรงนี้
Play the fucking track.
ก็มาดิ กูจุก เอ้ย เชี่ย เออ ใครไม่จะไปจุกได้วะ โอเค เอาใหม่ เออ กูจุกเลย กูจุกหลบ นี่เป็นไง ไม่ใช่ตรงนี้หรอ ปลากระป๋องอยู่ไหน อ๋อ เจอนี่ไง ใช่ไหม ได้รับปลากระป๋อง กลับออกมาทางเดิม โอเค กูหนีแล้ว กูจูก่อน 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 นี่ ได้ปลากระป๋องแล้ว เป็นไง เอากุญแจโรงงานนี่ไปซะ แต่ฉันไม่รู้นะว่ามันอยู่ที่ไหนไปหาเอง เอ้า เอ้า แต่บอกเอากุญแจลงรถนี่ไปซะ ไอ้แมวเวน ได้รับกุญแจลงรถบวก อุ้ย อ้าฮ่าโอ้โห ทีนี้เราก็มีตังค์สองพันแล้วนะนะกูจะไปซื้อ RPG มึงโดนกูแน่ อาวุธแบบน่าจะแรงแบบ โอ้โห ก้าวกระโดด ป้า ผมมาซื้อ RPG หัวปลี หัวปลี นี่ ขอป้าซื้อเลย นี่ทุกคน เรามีอาวุธที่ <laughs> โอ พี ที่สุดในเกมนี้แล้ว ไป ได้เวลา เราไม่กลัวใครทั้งนั้น เดี๋ยวเราลองไปสำรวจโรงงานนะ ดูซิว่ามีอะไรมั่ง อ๋อ ลืมไปว่าแม่งต้องไม่ให้เราไปหากุญแจเอาเอง แล้วกุญแจแม่งจะอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ตรงนี้มันไม่มีอะไรนะตรงเนี้ย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบน มีทางไปอีกไหม นี่ข้างบนที่ไหนเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วข้างบนนะ อุ๊ย อุโมงค์ อุโมงค์ไปหมู่บ้านอาปานาเฮ่ไม่มีความจะเป็น เอ้ย หมู่บ้านคุ้นๆนะเนี่ย เราเราจะเจอตัวเอกที่แล้วมาชักบอลที่นี่ไหม โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วอะมันน่าบอกให้ อุ๊ย อ๋อ คุณรู้ว่าจะจะจะตายโดนรถชนอะ ข้างล่างไปได้ไหม ยังไม่ไป เอ้า มันให้เราไปหามาม่าที่ไหนเนี่ย ถังขยะ ไม่มีหนูไปไกลๆ เอ้า นึกว่าจะมีหนูให้เราสู้ เอ้ย ที่ไหนเนี่ย บ้านใครวะ เหมือนจะเป็นบ้าน คนที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีครับ ชมรมคนชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกระดกน้ำอมฤตก่อน น้ำอมฤตเรามีเยอะ อืม ไม่โดน เดี๋ยวมึงโดน อาร์พีจี
หมายความว่าไงเนี่ย
กูแน่
คนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย
เรียบร้อย โอ้โห สองพัน damage ไอ้เหี้ย โคตรโกง อย่างโกง RPG อะ ความว่างเปล่า เตียงนอนได้ไหม เตียงก็ไม่ได้ ความว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่า นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีความว่างเปล่า คุณได้รับขี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขี้ เดี๋ยวเดี๋ยว กุญแจลงรถ อันนี้กุญแจลงรถ ขี้ เอามาทำไม กิน กินได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวกูกินแล้วกูตายไหมเนี่ย มาม่านี่ไง ได้มาม่าแล้ว แล้วก็เอาไปให้มันนะทุกคน เดี๋ยวขอสำรวจก่อน เชี่ยเอ้ย ได้ ได้ขี้เฉย มีแต่ความว่างเปล่านะทุกคน บ้านแม่งใหญ่ชิบหาย โอเค ไปดีกว่า เอามาม่าไปคืนมัน อ๋อ เราเข้าบ้านหลังนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเอามาม่าไปให้มันนะ เอาขี้ไปแทนได้ไหม มาแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ย มึงได้มาม่ายัง นี่ไง กูได้แล้ว มาม่าเนี่ย มาม่ามึงเนี่ย ทำไมไม่ได้วะ กูว่าให้มาม่าแล้วนี่ ได้มาม่าแล้วนี่ เอาขี้ไปไหม <laughs> ไอ้เหี้ยกูแดกขี้แล้วกูตายเฉยกูเอามาม่ามาให้มึงแล้วเนี่ยทำไมมึงไม่ได้รับเดี๋ยวโดน RPG กูนะหัวปีอะหัวปีอะรู้จักไหม โอ้ยนี่ไงตรงนี้ก็เข้าได้เอา นี่ไงหมูข้างร้านค้ามาอันเดียวมันก็ปิวไปแล้วนี่โดน RPG กู มีอาวุธ โอ พี ที่สุดอุ้ยเอาชิบหายแล้ว อ้าวกูก็หลบได้ไอเวนนี่
หมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย
เรียบร้อย ยิงไปซะ อือพันเจ็ดพันเจ็ด ได้รับหนึ่งร้อยบาทอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
สวัสดีครับชมรม
ขอยิงไปสักทีนึงอะนี่ เรียบร้อยสองพันสองพัน damage แม่งเยอะจัด โอ พี ที่หายเลยปืนเนี้ยไหนมาม่าเดี๋ยวเราไปหามาม่าก่อนอันนี้บ้านใครเนี่ย ความว่างเปล่าน่าจะอยู่ในห้องครัวนะมาม่าเนี่ยแต่ความว่างเปล่าอันนี้ก็ความว่างเปล่าแก๊สก็ความว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่าเต็มไปหมดแล้วมาม่าอยู่ไหนอะมาม่า โอ้ยนี่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมาม่าไปไปอยู่ทำเหี้ยอะไรโถส้วมเนี่ยงงโอเคน่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวก็เอาไปให้มันเฮ้ยมาม่าสองห่อใส่ไข่เยี่ยมไปเลยเอาล่ะกูมีของรางวัลให้มึงเดินไปตรงถนนมุมขวาล่างไปเรื่อยๆมันจะมีรถคันนึงจอดไว้ในโรงรถอะมึงเอาไปเลยกูไปต้มมาม่าแดกแล้ว เฮ้ยน่าสนใจว่ะมันจะมีอะไรวะขวาล่างใช่ไหมโอเคเดินไปขวาล่าง ไหนดูซิเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยกูเจอใครเนี่ย มาเฟีย มาเฟียแต่กูแดกแปดสิบดีกรีแป๊บมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะไอ้ลูกหมานี่มันโดน RPG กู เรียบร้อยนี่เอ้ยเฮียมาเฟียมันอึดจัดสองสองทีไหมสองที นี่ เอ้ยอึดชิบหายเลยมาเฟียนี่ What ไอ้เหี้ย จำไว้แถวนี้ใครของจริงไอ้เหี้ยมึงเก่งจังวะ โอเคแต่เราลองไปจัดการกับมันใหม่ มึงโดนกูแน่ตอนเนี้ยมีแปดสิบดีกรีมาให้ทีละตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว skill ใช้ได้เอ้ย skill ใช้ได้มาเฟียเหรอ มาเฟียเหรอ นี่หลบได้ไอ้ลูกหมา อือโดน RPG กูหน่อยเป็นไง เรียบร้อย เราต้องใช้ special ปะตายสักทีเถอะ เอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยกูก็หลบได้อืมเรียบร้อยเรียบร้อยตายไปแล้วตัวนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอ save ก่อนเออยังไม่ทันให้กูได้ save เลยไอเวน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใช้ได้ปะนี่ไงขอใช้กับมึงก่อนเลย อุ้ยทีเดียวตายเลย แม่งเอ้ยโกงจัดอือระเบิดตู้ม เป็นไงกูหลบได้ มาเฟียกระจอก อือเรียบร้อยสองร้อยเอ้ยสองพัน damage นี่เราใช้ special ได้แล้ว อือสามทีตายเป็นไง ได้ห้าร้อยบาท save ก่อน โอเค ไหนรถที่จอดอยู่ เฮ้ยโอ้โห เฮียอะไรเนี่ยเยอะชิบหาย เดี๋ยวนะมาขอทีละตัว ขอทีละตัวขอทีละตัว อือยิงไปซะเฮ้ยมันหลบได้ หัวหลบได้ แม่งเยอะจัดเลยอะมาทำเชี่ยอะไรเนี่ยจะใช้ skill ตาบอดใส่มัน มันยิงเราไม่โดนเลยนะดีแล้ว กูจะได้จัดการพวกมึงง่ายๆหน่อยนี่อีกทีนึงก็เรียงไปซะ เรียงไปซะแล้วแม่งวิ่งเร็วมากเออกูยังไม่ทันได้วิ่งไปเลยแม่งมาจัดการกูแล้ว จัดการมันสิ นี่ โอ๊ยทีเดียวตายเลย <laughs> อย่างโหดอ่ะหัวปีอ่ะ อีกสามตัวอีกสามตัว จัดการมารัวๆจัดการมารัวๆผมว่านะผมรู้แล้วเราอย่าไปกินพวกแบบไอ้นี่เว้ยไม่งั้นมันจะได้โอกาสโจมตีเราเนี่ยผมสังเกตมานานแล้วที่ผมแบบกดโจมตีรัวๆอย่างเงี้ยตอนแรกผมกินไอ้นั่นใช่ไหมกินพวกแปดสิบดีกรีที่มันทำให้ฮิวเลือดอะพอเนี่ยผมไม่กินปุ๊บมันก็ตีเราไม่โดนเลยนะอ่ะกูได้ trick แล้วกูได้ trick แล้วนี่เอา RPG กูไปแดก หัวปลี เป็นไง นี่เห็นไหมมันตีเราไม่โดนอือห้าพันยังโหดอะ อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว มานี่ไอเวนเรียบร้อยห้าพัน damage แล้วแบบเงินเยอะจัดเลย โอเคให้ไปไหนอะ ห้ามเข้านี่ไงอันนี้ปะ ที่นี่ไหม ไหนมีอะไรเนี่ยกุญแจลงรถ เฮ้ยมีรถ มีอะไรเนี่ย ดูได้ไหมโน้ตบุ๊กที่เปิดเว็บอะไรแปลกๆค้างไว้อยู่ดูไหมแป๊บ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 กูขอ save ก่อนเชื่ออะไรเนี่ยแมว เอาคอมบัง ก็เดี๋ยวมันต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่เลยเหมือนไอ้เกมที่แล้วอะนี่ไงตัวเชี่ยอะไรจะโผล่มาจุดๆเอ้ย ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยไอตัว monster ตัว monster เชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวก่อนแปดสิบดีกรีต้องเข้า เออไอ้เหี้ยแม่ง ผมมันต้องสู้กับมันเลยนะ มันจะไม่มีรอบที่สองเอ้า เดี๋ยวมึงโดนกูเออไอ้เหี้ยเอ้าทำไมเราตายอะกูมึงยังไม่ให้กูสู้เลยอะมันเราสู้กับมันได้ปะหรือสู้ไม่ได้นี่โดนอะเนี่ยมึงไม่ให้กูสู้เลยอะ โอเคกูจะไม่ยุ่งกับมึงแล้วกันไปสำรวจอย่างอื่นมีอะไรให้เราสำรวจมั่งรถรถมีอะไร mission complete เคเล่นจบด้วยไปไปใส่หัวไปสร้างโดยสมิงลูกลิงกังเฮ้ยเราเล่นจบว่ะสนุกจัดเลยนะคุณผู้ชมใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นกันได้ถ้าสร้างต่อผมก็จะเล่นอะสร้าง ดี แอล ซี เพิ่มเอ้ยทุยสร้างสร้าง ดี แอล ซี เพิ่มก็ได้เสริมอะภาคเสริมเดี๋ยวผมก็เล่นเหมือนเดิมโอเคสนุกสนุกจริงสำหรับใครที่ชอบนะก็ไปโหลดกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดให้แล้วก็ผมก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมฝากด้วยเกมส้นตีน RPG สร้างโดยคนไทยนะครับผมสนุกจัดปั่นด้วยโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ